โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานที่ขาดความยั่งยืน จินตนาการดูสิ ถ้าเรามีแบตเตอรี่ที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จอีกเลยตลอดชีวิตของอุปกรณ์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า แบตเตอรี่นิวเคลียร์เล็กจิ๋ว หรือ Betavoltaics ที่กำลังพลิกโฉมอุตสาหกรรมพลังงานอย่างเงียบๆและน่าตื่นตาตื่นใจ สวัสดีครับผู้ติดตามคอลัมน์ ไอ ที Talk ทุกคนในยุคที่มนุษยชาติกำลังมองหาแหล่งพลังงานที่สะอาดทรงประสิทธิภาพและไม่สิ้นสุดเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญก็คือ แบตเตอรี่นิวเคลียร์ขนาดเล็ก หรือเรียกอีกอย่างว่า Betavoltaics นี่ไม่ใช่เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบใหญ่ๆที่เราเห็นในโรงไฟฟ้าทั่วไป แต่เป็นนวัตกรรมที่บรรจุพลังงานปรมาณูในรูปแบบกระทัดรัดปลอดภัยและมีอายุการใช้งานยาวนานจนแทบไม่น่าเชื่อลองนึกถึงมันเป็นแบตเตอรี่ที่ทำงานต่อเนื่องได้หลายสิบปีโดยไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย โลกของเทคโนโลยีพลังงานกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ก้าวกระโดดเมื่อบริษัทและองค์กรวิจัยในจีนพัฒนาแบตเตอรี่นิวเคลียร์เล็กหรือเทคโนโลยี Betavoltaics ที่สามารถส่งมอบพลังงานอย่างต่อเนื่องนานถึง ห้าสิบ ปี และแม้กระทั่งกำลังศึกษาให้ยืดเยื้อถึง หนึ่งร้อย ปี โดยมีขนาดเล็กเท่าเหรียญกษาปณ์สิ่งนี้กำลังแก้ไขปัญหาการชาร์จแบตเตอรี่ในอุปกรณ์หลายชนิดได้อย่างแท้จริง แต่ขอเตือนก่อนนะ นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม มันอาจเปลี่ยนวิธีที่เราคิดถึงพลังงานทั้งหมด แบตเตอรี่นิวเคลียร์จิ๋วทำงานอย่างไร Betavoltaics สร้างไฟฟ้าโดยเปลี่ยนพลังงานจากกระบวนการสลายตัวของรังสีกัมมันตภาพ โดยเฉพาะการสลายตัวแบบเบต้าให้กลายเป็นกระแสไฟฟ้าเลยทีเดียวมันแตกต่างจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ตรงที่ไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาลูกโซ่ความร้อนหรือชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวเพื่อให้เข้าใจง่ายลองคิดถึงมันเหมือนกับการเก็บพลังงานจากอะตอมที่กำลังย่อยสลายเองอย่างช้าๆแต่ปลอดภัยไอโซโทปที่ใช้บ่อยๆเช่นนิกเกิลลบหกสิบสามหรือ Carbon-14 จะปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนที่มีพลังงานต่ำอิเล็กตรอนเหล่านี้ถูกดักจับโดยวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ทำให้เก ดิดกระแสไฟฟ้าที่คงที่แม้จะมีกำลังเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีอายุการใช้งานยาวนานอย่างน่าอัศจรรย์นี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่คาดคิดพลังงานต่ำๆนี้เหมาะสมกับอุปกรณ์ที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงไม่ใช่สำหรับของใช้ทั่วไปที่ต้องการพลังงานมหาศาล ความก้าวหน้าที่น่าสนใจเริ่มจากบริษัท Betavolt ที่เปิดตัว บี วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ แบตเตอรี่นิวเคลียร์ต้นแบบที่ใช้พลังงานจากไอโซโทปนิกเกิลลบหกสิบสามไอโซโทปนี้ปล่อยอนุภาคเบต้าที่มีพลังงานต่ำมากทำให้ปลอดภัยกว่าการใช้รังสีแกมมาหรือแอลฟาในระบบกัมมันตภาพรังสีขนาดใหญ่ ง่ายๆกว่านี้คือมันเหมือนกับรังสีที่อ่อนโยนกว่าไม่ก่ออันตรายร้ายแรง ข้อมูลจำเพาะสำคัญของ บี วี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขนาดเท่าเหรียญกษาปณ์ กำลังขับหนึ่งร้อยไมโครวัตต์ ดับเบิลยู อายุการใช้งานสูงสุด ห้าสิบ ปี แหล่งเชื้อเพลิงไอโซโทปนิกเกิลลบหกสิบสาม ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องบำรุงรักษาไม่ต้องหยุดทำงาน แม้ว่า หนึ่งร้อย ดับเบิลยู จะไม่พอสำหรับสมาร์ทโฟนของคุณแต่ก็สมบูรณ์แบบสำหรับระบบที่ใช้พลังงานน้อยและต้องการความต่อเนื่องเช่นเซ็นเซอร์ระยะไกลโดรนเครื่องกระตุ้นหัวใจยานสำรวจอวกาศและอื่นๆอีกมากมายลองนึกภาพเซ็นเซอร์ในป่าลึกที่ทำงานได้ตลอด ห้าสิบ ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่เลยนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นศักยภาพของมัน Carbon-14 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัย Northwest Normal ในเมืองกานซู่กำลังพัฒนาสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั่นคือแบตเตอรี่นิวเคลียร์แบบ Carbon-14 ที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้นาน หนึ่งร้อย ปี แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนุกและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง มันจะพลิกโฉมอุปกรณ์ทางการแพทย์ได้หรือเปล่า แต่ก็อาจทำให้บางคนกังวลเรื่องความปลอดภัยระยะยาว Carbon-14 ปล่อยอนุภาคเบต้าที่มีพลังงานต่ำและมีครึ่งชีวิตยาวถึง ห้าพัน ปีนักวิจัยมหาวิทยาลัยนี้วางแผนฝัง Carbon-14 ไว้ในโครงสร้างเพชรเทียมเพื่อสร้างแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้หนึ่งศตวรรษโดยไม่ต้องดูแลรักษาใดๆแบตเตอรี่ยังอยู่ในขั้นทดลองแต่รุ่นแรกๆแสดงศักยภาพที่น่าทึ่งสำหรับภารกิจอวกาศลึกเซ็นเซอร์ใต้น้ำอุปกรณ์ปลูกถ่ายทางการแพทย์เช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจหรือเครื่องกระตุ้นประสาทและระบบติดตามเฝ้าระวังระยะไกลคิดถึงมันเป็นพลังงานที่ไม่ตายสำหรับเครื่องมือในสถานที่ห่างไกลที่มนุษย์เข้าถึงยาก ความปลอดภัย คำถามที่พบบ่อย แม้ชื่อจะมีคำว่า นิวเคลียร์ แต่แบตเตอรี่นี้ไม่ได้ทำงานเหมือนเครื่องปฏิกรณ์แหล่งพลังงานคือไอโซโทปที่ปล่อยอนุภาคเบต้าพลังงานต่ำ ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยวัสดุห่อหุ้มอย่างเพชรสังเคราะห์หรือโลหะหนาเมื่อออกแบบและจัดการอย่างเหมาะสมความเสี่ยงต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมจะลดลงได้มาก แต่นี่คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้ง หลายคนอาจถกเถียงว่าการใช้รังสีอีเวนต์ถ้าปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเราเป็นเรื่องที่ควรรับได้หรือไม่ มันปลอดภัยกว่าการใช้แบตเตอรี่ลิเธียมที่อาจระเบิดได้ใช่หรือไม่ ลองพิจารณาเถอะ ความท้าทายที่ต้องเผชิญ แม้จะน่าตื่นเต้นแต่เทคโนโลยีนี้ยังต้องผ่านอุปสรรคใหญ่ๆ เช่นการเพิ่มกำลังไฟต่อหน่วย เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลายขึ้นการลดต้นทุนการผลิตไอโซโทป รวมถึงการตั้งมาตรฐานความปลอดภัยและกฎหมายที่ชัดเจนสำหรับการใช้งานและการกำจัดซากแบตเตอรี่ในอนาคตนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามบางทีมันอาจนำไปสู่การพึ่งพานิวเคลียร์มากขึ้น ซึ่งอาจเรียกเสียงคัดค้านจากผู้ที่กลัวรังสี แต่ในทางกลับกันมันอาจเป็นทางออกสำหรับความยั่งยืนที่แท้จริง อย่างไรก็ตามการพัฒนาที่รวดเร็วจากจีนกำลังนำโลกเข้าใกล้ความเป็นจริงที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายชนิดอาจไม่ต้องพึ่งพาการชาร์จแบตเตอรี่อีกต่อไปตลอดชีวิตของมันคุณคิดอย่างไรกับแบตเตอรี่นิวเคลียร์จิ๋วนี้ครับ มันเป็นนวัตกรรมที่ควรสนับสนุนหรืออาจเป็นความเสี่ยงที่เราควรระวัง เตรียมพร้อมที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกพลังงานหรือเปล่าและนี่คือจุดที่ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณ ถ้าบางคนเห็นด้วยกับการใช้รังสีในชีวิตประจำวัน แต่บางคนไม่เห็นด้วยมันควรถูกนำไปใช้ในอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือเปล่า แชร์ประความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาคุยกันเถอะ และแน่นอนว่าคอลัมน์ ไอ ที Talk จะนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันต่อไปครับ